สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงชะตานะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายกลับเข้ามาสู่ลัคนาราศีสิงห์ในรอบ 1 ปีนะคะ เป็นเกษตราธิบดีจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์บ้างนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับเดียวเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายแต่ละราศีนะคะ ทุกๆ 1 เดือน เพราะฉะนั้นจะกลับเข้าบ้านตัวเองค่ะ 5 ใบก่อนนะคะ ใบแรก Death ขึ้นมาอีกแล้วชาวกันย์นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ กลับร้ายกลายเป็นดี The Hierophant ขึ้นมาไพ่พระสังฆราชค่ะ 1 ดาบไพ่ Victory นะคะ Hangman ก็ขึ้นมาอีกนะ เราก็2ถ้วยนะคะ โอเค เรามาดูใบแรกกันก่อนนะไอ้ขอพูดควบเลยละกัน The Hangman กับ The Death ปีนี้ชาวกันย์ก็จะจับได้ตัวอย่างเงี้ยนะคะ มี 10 ดาบนะ มี Death แล้วก็มี The Hangman นะเพื่อนๆนะ Death เนี่ยเป็นการกลับร้ายกลายเป็นดีนะ วิบากกรรมนะอะไรก็ตามนะคะ การงานการเงินหรือความรักเนี่ย มันจะค่อยๆหมดสิ้นพ้นไป โอ้มันจะไม่ได้แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะเพื่อนๆ แบบวันนี้ดาวเข้าแล้วมันจะดีไม่ใช่ มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีนะ แต่ว่าดูลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ยังไงดาว ราหูนะคะ กับดาวพระพฤหัสเนี่ยก็ยังมีอิทธิพลกับชาวกันย์มากกว่าดาวอาทิตย์ซะอีก ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้ามาสู่ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในวันที่ 17 อยู่ 1 เดือนนะ อาจจะยังไม่ได้มีผลมากสักเท่าไหร่กับชาวกันย์แต่นี่นะคะ Death ขึ้นมากับ Hangman เนี่ยอาการวิตกกังวลเครียด ปวดหัวไม่สบายก็ได้นะเพื่อนๆ การรอคอยอะไรบางอย่าง การสูญเสียการเสียสละเนี่ยมันขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้น ตอนที่ดาวราหูเล็งคุณ ดาวราหูเนี่ยมาจากเรือนอลินี่นะ อันนี้เป็นชาวกันย์ใช่ไหมคะ ชาวกันย์นะ อันนี้เป็นลัคนาราศีมีน ดาวราหูเนี่ยซึ่งมาจากลัคนาราศีกุมเป็นภพอริของคุณเนี่ยย้ายมาเล็งก็คือ 180 องศานะเพื่อนๆ มันเข้ามาประจันหน้ากับคุณเลยนะคะ มาจากภพอริ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ความไม่สบายอกไม่สบายใจก็ได้นะคะ อาการเจ็บป่วยเนี่ย มันก็จะมาเล็งคุณพอดี แต่โชคดีเนี่ยที่มีไพ่ The Hierophant ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะเพื่อนๆ The Hierophant เนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำลัคนาราศีพฤษภเนี่ย แล้วตอนนี้มีดาวพระพฤหัสอยู่ ซึ่งเป็นเรือนสุภะของคุณนะคะ เรือนเกี่ยวกับความสุขนะ เกี่ยวกับการต่างประเทศ เกี่ยวกับการศึกษาได้หมดเลยเนี่ย คุ้มครองนะคะ ลัคนาราศีกันย์อยู่นะ โอเค เรามาดูกันต่อนะคะอย่างที่บอกเดสกับร้ายกลายเป็นดี ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะหมดสิ้นพ้นไปนะ วิบากกรรม แล้วคุณได้ไพ่เนี่ย Victory ชัยชนะต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความมุ่งมั่นนะคะ ส่วนใหญ่พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ แต่ถามว่าได้ชัยชนะไหมหนึ่งดาบ เป็นดาบที่ดีมากๆนะเพื่อนๆ มันคือ victory ชัยชนะนะคะ เหนืออุปสรรคทุกประการ ขอให้คุณอดทนแล้วก็มุ่งมั่นนะ แล้วยิ่งคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครองด้วยนะดาวพระพฤหัสนะคะ คุ้มครองคุณอยู่นะ มันจะลดทอนเนี่ยสิ่งที่เป็น Death เนี่ยแล้วก็ Hanged Man ขึ้นมานะ แล้วไพ่ Hanged Man เนี่ยมันคือไพ่ของมีหลายความหมายอย่างที่บอกเลย อาการเจ็บป่วย การรอคอย การสูญเสียอะไรบางอย่างนะ การเสียสละ การสูญเสียทรัพย์ก็ได้ สูญเสียคนรักนะคะ ขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องสุขภาพกับอุบัติเหตุเป็นหลักนะคะ แล้วไพ่นี่นะคะสองถ้วย ส่วนใหญ่อลิซจับชาวกันย์ปีเนี่ยนะจะอย่างที่บอก Death 10 ดาบ แล้วก็ Hanged Man ขึ้นมา แต่ไพ่ความรักส่วนใหญ่จะดีนะ อาจจะเป็นเพราะว่า ดาวพระพฤหัสเนี่ยที่เป็นดาวคู่ปัตตนิ ดาวคู่ครองของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรือนที่มันปังมากๆเพื่อนๆ เรือนสุภะเรือนเกี่ยวกับความสุข เพราะฉะนั้นชาวกันย์เนี่ยนะคะมีเกณฑ์ได้พบคู่นะคะสำหรับบางคนนะ เพราะอันนี้อลิสเปิดภาพรวมนะคะ โอเคอลิสขอ5ใบนะ9ดาบ 10 ไม่ขึ้น 9 ขึ้นมาแทนนะคะ โอเค ไม่เป็นไร โอเคนะคะ 1 เหรียญขึ้นมาค่ะ 1 เหรียญเป็น จุดเริ่มต้นของการเงินที่ดีนะ แล้วก็ควีนถือไม้เท้าการงานค่ะ เป็นสภาวะจิตใจนะคะ 4 ถ้วยขึ้นมา แล้วเป็นไพ่โอ้มีคนมามอบความรักให้จริงๆด้วยชาวกันย์นะคะสำหรับคนโสด เรามาดู9ดาบกันก่อน 9 ดาบเป็นสภาวะจิตใจนะ ความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยแบบ The Hangman ขึ้นมาเพื่อนๆนะคะ อย่างที่บอกเลยเวลาดาวราหูเล็งนะราหูเป็นยักษ์โอ้แต่มีข้อดีมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆราหูเนี่ยใครที่ทำงานออนไลน์งานเบื้องหลัง ที่ไม่ได้พบปะหน้าตากันนะเพราะราหูเป็นเงา การต่างประเทศก็ได้ การย้ายถิ่นไปอยู่ในที่ไกลๆเนี่ยจะเด่นมากๆ แต่ก็จะมีเรื่องให้ระวังเนี่ยความเครียดนะคะ อาการที่เบื่อๆอยากๆอลิสขอพูดควบเลยละกันเพราะ4ถ้วยมันขึ้นมานะคะ อาการเซ็งนะคะ ไม่อยากจะทำอะไรหงุดหงิดก็ได้เพื่อนๆ ราหูอย่างที่บอกเลย ลักษณะนิสัยแบบยักษ์นะนี่กำลังเล็งอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณควบคุมมันได้นะ แล้วเข้าใจว่าวันหนึ่งมันก็ต้องย้ายออกจากราศีเรา เราก็ไปเจอราศีอื่นอีกอยู่ดีนะ แต่คุณผ่านพ้นไปได้เพราะอะไรนี่หนึ่งดาบนะคะ กับนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ แล้วไพ่การเงิน1เหรียญค่อนข้างดีเลยนะคะ1เหรียญเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเงินที่ดี เป็นไพ่ดวงดี เป็นไพ่ลาภลอยได้ การที่บอกว่าลาภลอยดวงดีทางด้านการเงินนะมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องหวยหรือลอตเตอรี่นะเพื่อนๆ มันเช่นแบบคุณต้องการขายอะไรสักอย่างหนึ่งยกตัวอย่างนะคะ คุณขายที่เนี้ยมาตั้งนานละไม่มีใครมาซื้อสักทีหนึ่งแต่ไพ่เนี่ยพอ1เหรียญขึ้นมาอ้าวอยู่ดีๆ คนมาติดต่อมาซื้อมาเจรจานะคะ ทั้ง แบบนั้นเนี่ยเหมือนคุณกำลังรอลูกค้าอยู่ก็ได้นะคะ เป็นไพ่ลาภลอยได้เงินมาแบบฟลุกๆแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันก็ได้ แล้วไพ่ควีนถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ การงานประสบความสำเร็จ การงานชาวกันเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ ปีนี้นะ เนี่ยเปิดภาพรวมออกมานะ อย่างที่บอกดาวอาทิตย์เนี่ยถึงจะบอกดาวอาทิตย์มีผลอย่างไรกับชาวกัน แต่ว่าอยู่แค่1เดือนเท่านั้น อาจจะไม่ได้มีผลมากถึง เทียบเท่ากับดาวราหูกับดาวพระพฤหัสนะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งกลางกันยานะคะ เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้ามาสู่ลัคนาราศีกันนะ กลางกันยาถึงตุลานะ โอเค คู่ค้าคู่สัญญาประสบความสำเร็จเพื่อนๆนะคะ จะทำกิจการอะไรเนี่ย แล้วยิ่งมีเนี่ย1ดาบขึ้นมาด้วยนะ แล้ว4ถ้วยอลิสพูดไปแล้วเกี่ยวกับความเบื่อหน่ายนะ ความแบบไม่อยากทำอะไรสังกตายก็ได้นะคะ หงุดหงิดแบบว่า เพลีย depress ก็ได้เพื่อนๆ burn out นะ แล้วนี่นะไพ่เข้ามาตรงกับ2ถ้วยเลย อัศวินถือถ้วย เป็นคนมามอบความรักให้นะ มีคนเข้ามา purpose มอบความรักให้นะคะ อลิสขอ3ใบสุดท้ายนะ เป็นเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วค่ะ โอ้ เป็นคิงถือไม้เท้าดีมากๆเลยการงาน แล้วไพ่สภาพจิตใจขึ้นมาอีกแล้ว 2ดาบขึ้นมานะ โอเค พูดควบนะคะ 3ใบนี้เลยนะ เป็นเด็กถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า แล้วก็ ควีนถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้าขึ้นมา การงานค่อนข้างจะเด่นชาวกันนะคะ ประสบความสำเร็จเหนื่อยหน่อยแหละนะคะ เพราะว่ามี1ดาบขึ้นมาอย่างที่บอก พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ ต้องใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ย ความอดทนของตัวเองผ่านพ้น แต่ว่า ถ้าขึ้นมาแบบนี้มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือก็ได้นะ หรือชาวกันคนไหนที่ต้องการหางานใหม่ๆทำสายงานใหม่ๆเนี่ย โอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย2ดาบมันขึ้นมาสภาวะจิตใจที่แบบสับสนเนี่ยเพื่อนๆ ผู้หญิงคนนี้นะ ถูกปิดตานะคะ แล้วก็เลือกไม่ได้ เอ๊ะ จะเอายังไงดี ซ้ายขวาดีนะคะ เป็นความสับสน เป็นความว้าวุ่นวายใจนะคะ จนมุมแบบนี้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีกันเข้าใจในตรงนี้นะคะ ตัดความรู้สึกเนี่ย ที่มันวิตกกังวลขึ้นมาเนี่ย4ใบเลยนะเพื่อนๆ สภาพอารมณ์เนี่ยนะคะ แฮงแมน 9 ดาบ 2 ดาบ แล้วก็ 4 ถ้วยขึ้นมาเนี่ย ทุกๆอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ อาจจะเหนื่อยหนักหน่อย แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะเดสขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ การเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ วันนี้จบแล้วกับชาวกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังกับทุกๆเรื่องเลยนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักขอบคุณค่ะ